อ่ะ ขอโทษนะครับ เห็นผู้หญิงมัดผมใส่เสื้อคลุมสีดำวิ่งผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ
อ๋อ ฉันเห็นเขาวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วค่ะ
ฝั่งนู้นเหรอครับขอบคุณมากเลยนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผู้หญิงเมื่อกี้หน้าคุ้นจังวะ สวยละ โอ้ น้อยอีนางตัวดีเดี๋ยวกูเจอมึงนะโอ้ย
คุณคะ คุณคะ อันนี้ใช่ของคุณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเงินก้อนเนี้ยฉันเก็บสะสมมาเพื่อซื้อบ้านเลยค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณช่วยเพื่อที่จะเอาเงินมาคืนให้ฉันแล้วก็ฉันคงแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คราวหลังก็เก็บไว้ดีๆนะคะ เพราะคนสมัยเนี้ยรู้หน้าไม่รู้ใจ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
น้อยนางตัวดีกูตามหามึงเจอจนได้นะเอาของของกูคืนมาได้ละ
คุณกล้าพูดได้ไงว่าเป็นของคุณน่ะ เป็นของพี่คนนี้ต่างหาก อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าคุณทำอะไรอ่ะ
โห บ้านที่นี่สวยจังเลยอ่ะ <sighs> ดีใจจังฉันกับลูกจะได้บ้านใหม่เป็นของตัวเองสักที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจรช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะขโมยขโมย เฮ้ย เงินก้อนสุดท้ายของฉันบ้านใหม่ของฉันเฮ้ยเฮ้ย ไปทำอะไร
เกิดอะไรขึ้นคะคุณ
คุณคะ ไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้อะค่ะ ขโมยเงินฉันไป
คนเมื่อกี้นี่นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฉันไปตามให้นะคะ คุณตามหลังฉันมานะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มึงเห็นแล้วมันยังไงวะ เอามานี่ เอามานี่ เฮ้ย
ปล่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเอามาเอามานี่
นะ
เฮ้ย เฮ้ย เอามา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูอะไรของคุณเนี่ย
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมเป็นตำรวจเอก คุณถูกจับแล้ว
เฮ้ย คุณตำรวจอย่าจับผมเลยนะครับ ผมสำนึกผิดแล้ว
หุบปากไปเลย ถ้าจะแก้ตัว ไปแก้ตัวที่โรงพักนู่น
ใช่ค่ะคุณตำรวจ จับมันไปเลยค่ะ ให้มันรู้ซะบ้าง กฎหมายบ้านเราอ่ะ ไม่ได้มีไว้แค่ขู่
ครับ ไป
เออคุณตำรวจผมขอโทษครับ ผมจะไม่ทำแล้วครับ
ปากมันพูดมาก
ไป
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ